เขาให้คนในสังคมเชื่อฟังแต่ว่าพวกเขาไม่เคย ทำในสิ่งที่เชื่อ เช่นบอกให้พอเพียงไม่เห็นมีใครพอเพียงสักคนอะไรเงี้ย กอบโกย โกงกินแต่ให้คนจนพอเพียง อย่างเงี้ยแล้ว แล้วยังไงคือสังคมที่คุณปรารถนา คุณจะกลัวอะไรกับการวิจารณ์ พระพุทธเจ้าทำไมเขาอยู่ได้ สองพันห้าร้อย ปีแล้วครับ คุณจะย้ายศาสนามีใครว่าอะไร ผมไม่เชื่อพุทธผมไปเชื่อคริสต์ พระพุทธเจ้าไม่โกรธ เป็นเสรีภาพของคุณ ประมุขของรัฐแค่นี้ เหตุไฉนจึง กังวลใจกับการวิพากษ์วิจารณ์ และเราเชื่อว่าเมื่อดีจริงไม่ต้องกลัวการวิจารณ์และจะไม่มีใครวิจารณ์ซีซัวด้วย ตัวกฎหมายนี้ เป็นถ้อยคำที่ถูกตีความได้อย่างกว้างขวางคลุมเครือ การกระทำทุกชนิดของคุณที่เอ่ยคำว่ากษัตริย์ โดนได้หมด เพราะฉะนั้นตัวกฎหมายนี้เป็นปัญหาแน่นอนแล้วมันไปผูกคำว่าอาฆาตมาตร้ายเนี่ยทำให้โทษมันหนัก คุณจะต้องตีความไปเลยว่าการกระทำ แสดงความคิดเห็นของคุณนั้น ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย มันก็เลยทำให้ มีปัญหาในทางการตีความ สอง มันมีปัญหาที่หนักใจในทางกระบวนการยุติธรรมเพราะว่า ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์ เป็น ผู้ที่จะต้องตัดสิน ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ เบื้องหลังของผู้พิพากษาคือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ จำเลย กำลังดูหมิ่นพระมหากษัตริย์เป็นผู้มีข้อพิพาทกับพระมหากษัตริย์ในในนี่ภาษากฎหมายนะ เอ้า แล้วศาลจะตัดสินทางไหนแล้วครับพระเดชพระคุณท่านทั้งหลาย สังคมไทยเราควรจะ อยู่กันแบบแบบไหนอะ ประมุขพูดอีกอย่างผู้บริหารพูดอีกอย่าง แต่คุณต้องเข้าใจนะครับผู้บริหารนายประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เขายึดอำนาจโดยอ้างเหตุปกป้องสถาบันกษัตริย์ และคุณประยุทธ์ ประกาศแม้กระทั่งตัวเองเป็นศาสตร์แห่งพระราชามาสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำเนี่ยจะบอกได้ไหมว่านี่คือ การกระทำแบบเดียวกันในฐานะสถาบันกษัตริย์ทุกคนรู้ว่านี่คือปัญหา ที่มีอยู่ในสังคมและทุกคนรู้ด้วยว่าวันใดวันหนึ่ง จะเกิดปัญหานี้ขึ้นกับตัวเขาสมาชิกในครอบครัวเขาเพื่อนเขา องค์กรเขาก็ได้ แต่เขา ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริง เขาพยายามอย่างนี้ก็ก็คุณก็อย่าอย่าหมิ่นสิ คุณก็อย่าไปพูดอย่าไปเกี่ยวข้อง กฎหมายก็มีไว้ก็จะเหมือนแบบที่เราพูดพูดท่องๆกันใช่ไหมดังนี้เนี่ยปัญหานี้ไม่จบแล้วครับเพราะจริงๆปัญหานี้ก็ดำรงมา นับตั้งแต่มีกฎหมายนี้แหละ แน่นอนเสรีภาพเป็นความปรารถนาของทุกคน และก็เสรีภาพนี่คือลมหายใจของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว สังคมสมัยใหม่เนี่ยมันต้องมีเสรีภาพใช่ไหมการที่คุณถูกจองจำเพราะเหตุคุณกำลังใช้เสรีภาพ นี่คือ ปัญหาที่เราเราต้องมา คิดทบทวนกันนะฮะคือนาทีนั้นนะฮะมีการมีข้อเสนอนะฮะมีข้อเสนอออกมาเลยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดคุณรับสารภาพว่าคุณผิดนะ แล้วคุณยอมที่จะ รับการอภัยโทษเขาจะให้คุณ อภัยโทษให้คุณนะฮะซึ่งก็เป็นความเมตตา ผมอยู่เพื่อจะต่อสู้กับความอยุติธรรม ของกฎหมายนี้ และผมต่อสู้เพื่อเสรีภาพ ทีนี้ถ้าผมรับว่าผมผิดมันเหมือนกับผมต้องติดคุกไป ตลอดชีวิต คุณอาจจะได้เสรีภาพทางกายเดินออกจากคุกขึ้นมานะฮะ แต่มันเหมือนผมติดคุกตัวเองทางมโนธรรม จะมีอนาคตไหมประเทศไทย อืมจะมีทางเลือกอะไรให้สังคมมันก้าวหน้าไหม คิดก็ผิดแล้วอะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณมองสังคมแบบหยุดนิ่ง คุณมองแบบศูนย์อะ คุณมองเป็นวัตถุที่ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ มันขัดกับความจริงอะวิวัฒนาการของสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ล้วนเคลื่อนไหว เกิดแก่เจ็บตายมีเกิดมีเสื่อมมีดับมีศูนย์มีเกิดใหม่ แล้วยังไง คุณจะให้มันหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยน